อันนี้บริสุทธิ์เด้อให้ลงรถที่รถอันนี้นะเอ้ยดีใจกันเลยนะ มันหนาวแม่เอ้ย เอาเชิญเชิญเชิญ กรรมการไปเจ้าเขาขี่จักรรถรถจักรยานเนี่ยเจ้าเขา อ่าแล้วแล้วปุ๊บแล้วก็ติดมาทั้งพี่กับมาฮอดพี่ก็ติด เชิญนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม เพิ่นได้เฝ้าแต่จ้าได้โอ้ได้ล้ม เสร็จเรียบร้อยเชิญนะครับท่านรอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านาทุ่ง กล่าวเปิดร่าง นะครับ นี่คือกินไข่ก็ประกอบ ท่านรองนายกเอ้ยกินตับปะคุงได้มาดีนะ อ่า อาจจะกินแค่จะตำเองจะกัน ซื้อเด้อซื้อเด้อ ซื้อบัตรเด้อ กรรมการชุดนี้ใจดีมาสั่นผู้ใดซื้อหนึ่งบัตรแถมน้ำแข็งหนึ่งก้อน อ่าแถมในของแถมเนี่ย เพื่อบ่อยเป็นแรงตั้งใจก็ว่าให้ชุ่มฉ่ำในหัวใจ เลยแถมน้ำแข็งหนึ่งก้อน เอาตอกมาห้อยเอาเนี่ยเขาจะได้หลายเนี่ย หาตอกมาห้อยเอา นะครับ มาฮอดแล้วมา หรือพอท่านฮอดผู้ไปเลาะนั่น รับออกแกกรรมการเลย จะปล่อยเปิดก่อนปฏิ ญาติคนถึงใจเจ้าเนาะ
ฮัลโหล ก็ขอสวัสดีนะคะ นักกีฬาจับปลาทุกท่านนะคะดิฉันก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะที่ นักกีฬาจับปลามาสนับสนุนน้องทาง บ้านบุงฮีนะคะ ฉันกับบุมีหยังหลายนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะนักกีฬาจับปลาทุกท่านนะคะที่มาสนับสนุนนะคะ ดิฉันก็ขอให้ทางท่านรองนะคะ เป็นผู้มาเปิดนะคะ ขอค่ะก็ขอให้ ท่านผู้กองนะคะสมพงษ์นะคะ เจ้าของพื้นที่นะคะมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ครับ <laughs> ขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่นุ่งเย้านะครับคุณบาลักษ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม นะครับเรียนท่าน รองนายกธนรัตน์ธนศักดิ์เปิดมาแล้วครับอีกบ่เกินเจ็ดแปดนาทีนะครับได้เปิดนะครับผมก็ขอพบปะพี่น้องจักหน่อยนะครับ ถือว่าเป็น นิมิตหมายดีนะครับวันนี้พี่น้องก็ได้มา ในการสนับสนุนน้องบ้านบุงฮีหมู่สามของเรานะครับ สำหรับน้องของผมกับน้องบ้านผมน้อง ปุกโพดน้องยาวๆเมื่อวันที่สิบหกเมื่อกี้นี่ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับก็ได้เงินแสนกว่าบาทนะครับถือว่าพี่น้องให้การสนับสนุนพอสมควร ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับน้องนี่ก็ถือว่าบ่น้อยหน้านะครับบ่น้อยหน้า สำหรับมืออื่นนะครับอุบลวันที่ห้าเมษายนนะครับประชาสัมพันธ์ให้ ทางหมู่สิบคนนั่นของ อันนี้แหละของท่านรองนายกคนนี้แหละอ่าก็อย่าลืมนะครับวันที่ ห้าเมษายนนะครับอ่า ปลา สมควรนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ถ้าบ่ทันได้พัฒนาตอนนี้กำลังพัฒนาให้เพราะว่ามีวัชพืชมีหยังอยู่ริมหนองก็คือสิปลาคือสิใหญ่ อ่าสำหรับผมก็ขอพบปะพี่น้องเท่านี้แหละครับขอบคุณหลายๆนะครับเรียนเชิญท่าน รองธนรัตน์ธนศักดิ์นะครับเป็นที่ได้มาพิธีเปิดนะครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน ผู้ใหญ่ บ้านหมู่ที่สามนะครับ พี่น้อง นักจับปูจับปลาทั้งหลาย ผมดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมา เปิดการจับปลาของบ้านบุงฮีนะครับซึ่ง ถือเป็นกิจกรรม ที่เฮ็ดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ ยังบ่ทันได้เศร้าตกใจนำ แผ่นดินไหวอยู่แต่ว่าน้องน้องปลานี่บ่กระทบนะครับเอาเบิ่งในคลิปเบิ่งในโทรทัศน์เห็นน้องปลาน้ำเลือดนะครับ นั่นแล้ว ยังตกใจ บ่เป็นหยังนะครับสำหรับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนได้มาร่วมจับปลาในวันนี้ ก็ ถือว่าได้ดำเนินการตามกติกากฎกติกาของหมู่บ้านหมู่ที่ได้วางเอาไว้นะครับฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวเฮาที่ได้ร่วมแรงร่วมใจรักษา กฎกติกาซอยกันนะครับถึงยามเวลาลงก็ลงพร้อมกัน แต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศถึงแม้จะเย็นแม้จะน้อยนึง ก็บ่เป็นปัญหาและอุปสรรคในการหาปูหาปลานะครับฉะนั้นแล้วก็ต้อง ขอความร่วมมือนำพี่น้องชาวเฮานะครับช่วยกัน อยู่ในความสงบเรียบร้อย ตามเวลาที่ได้ ท่านผู้ใหญ่บ้านได้กำหนดไว้นะครับบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการจับปลาพี่น้องบ้านที่นะบัดนี้ครับขอบคุณครับ
เขาทำไมลงเขาทำไม
นะมาพี่น่ะ
ครับก็
คนคือบ่เอาแจมันตื่นมันแล่นเข้ามองมุม
ให้สู้ให้หมานทุกทุกคนพี่น้องเด้อมา
เอาปะ
แจนี่
จับป่า แต่ละผมกับเจ้าของพื้นที่เจ้าของหนองผู้หนองแล้วมัน
เอา ปลาปลาเดี๋ยว
อ้าวบ่ทันมีจัก
บ่
มัน
ตัวอยู่
มันเหงาอยู่นี่เหงาอยู่
ขอบคุณท่านรองธนวัฒนธรรมนะครับ เจ้าของบ้าน
มองนี่ปลามันตื่นมันแล่นอยู่ทางนี้แล้ว
ก็หวังว่า
มันเหงาอยู่
ปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่หลายนะครับพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะปลาจระเม็ด
อังจะจะกุ้งเหรอ
เคยมีหลายในหนองนี่นะครับตัวใหญ่อันนั้นเป็นปลาอย่างคนอยู่หนากองอเมริกาคนโอ้ยเอากินเลยปลายังมาบาดเนี่ย โอ้ยปลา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 เทียนมันคือปลาเทียน เอาให้ได้ทุกคนมาพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบใจพี่น้องทั้งสปปลาวคนน่ะเพิ่นบ่ได้มาดอก
ผู้ละตัวสองตัวได้คนได้ผู้ละตัวสองตัว โอ้ยยังบ่มี
เพิ่นมาเชียร์ อ่าก็ รู้สึกว่าพี่น้องบุญนาฟ้าข้างนะครับบุญนาฟ้าข้างก็ปลาก็รู้สึกว่าสิสมควรสมควรนะครับลงที่พร้อมกันนะครับ